การทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ เป็นโครงการในพระราชดำริของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ซึ่งพระองค์ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกไม้ผล นะครับ ในบริเวณสองข้างทางหรือว่าในที่สาธารณะเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารแล้วก็เป็นการ ลดรายจ่ายด้วยนะครับพี่น้องจะได้มาเก็บไปรับประทานได้ ในกรณีที่ มันโตแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของส่วนรวมนะครับไม่มีการซื้อไม่มีการขายกัน แล้วก็เป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่พี่น้องประชาชนนะครับ มาช่วยกันปลูกแล้วก็มาช่วยกันดูแล แล้วก็เป็นต้นไม้ของทุกคนนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็จะต้องมีการ ให้มอบหมายให้ต้นไม้ต้นนี้เป็นของครอบครัวนั้นครอบครัวนี้แล้วเราก็มาดูแลกันนะครับ ให้มันเจริญเติบโต เพราะว่าการปลูกไม่ยากครับ แต่ว่าดูแลรักษาให้มันเจริญเติบโตออกดอกออกผลเนี่ยมันมันยากพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เราได้ มาปลูกกันในวันนี้ก็คือ เป็นวันที่ เราจะมีกิจกรรมนะครับถวายเทียนพรรษาด้วย แล้วก็มีกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตด้วยที่หอประชุมอำเภอวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาปลูกต้นไม้ในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันด้วย ก็ขอให้พี่น้องตำบลวังเพิ่มนะครับ วันนี้มีท่านปลัดอาวุโสท่านกำนันนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านมามาร่วมกันปลูก ช่วยแพทย์สารวัตรก็มา แล้วก็ ปลูกแล้วก็มาช่วยกันดูแลรักษานะครับ ให้ให้เจริญเติบโต ให้เป็นแหล่งอาหารของพี่น้อง ในตำบลวังเพิ่มของเราต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็หวังว่า กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความรักความสามัคคีนะครับร่วมแรงร่วมใจกันในพื้นที่ตำบลของเราและก็อำเภอสีชมพูของเราครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม
ฉันนางอลิสาหงอกใจนะคะ เป็นกำนันตำบลเพิ่มค่ะ ได้รับ นโยบายจากทางอำเภอสีชมพูนะคะ ทางโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันค่ะ เราได้นำต้นมะม่วงนะคะ มาปลูกในชุมชนของเรา ถ้า ต้นไม้โตขึ้นเราจะได้มีผล ให้ชาวบ้านได้เก็บกินนะคะ มันเป็นนี่คือประโยชน์ของโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันของทางอำเภอเรานะคะทางตำบลเราได้ นำผู้นำของหมู่บ้านมาช่วยกันปลูก หลายต้นเลยค่ะ สี่สิบห้าสิบ ต้นในชุมชนของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าก็ได้ มาร่วมกิจกรรมโครงการดีๆนะครับที่ สมเด็จพระเทพท่านมีนโยบายนะครับที่เป็นโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับเป็น ทางอำเภอก็สนองนโยบายมานะครับก็หาผลไม้ที่เป็น พืชสวนที่เป็นผักผลไม้นะครับที่มีอายุยืนเพื่อเป็นกิจกรรมให้ผู้คนได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันและนี่ครับเป็นผลงานที่ ของเราได้ ทำขึ้นมานะครับของเขต อำเภอของเรานะครับตามโครงการ ทางมีผลผู้คนรักกันนะครับอันนี้ก็เป็นต้นชมพู่นะครับซึ่งสามารถ กินผลไม้ได้กินเป็นผลได้นะครับ ก็เราเติบโตไปก็จะเป็น เป็นผลไม้ให้ทางชุมชนนะครับชุมชนได้ ร่วมกันนะครับช่วยกันดูแลรักษานะครับก็รู้สึกดีใจ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาว่าเป็นเป็นเป็นประโยชน์ต่อชุมชนของเรามากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณทางโครงการดีๆนะครับที่มีให้กับชุมชนของเรานะครับครับผมดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ
นายประสิทธิ์พรเรืองศรีครับอยู่บ้านบางทองหมู่สิบเอ็ดบ้าน อำเภอสีชมพูเราเนี่ยครับผมได้เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองก็อยู่นี่ก็มีแปลงผักบุ้งเลยครับที่ผมปลูกไว้กินด้วย ครับนอกจากนั้นยังมีเนี่ยมีนี่มีต้นมะกรูดที่สวนผมมีมะกรูดด้วย มีข่าครับมีข่ามีของกินเองในบ้านเราทุกอย่างเนี่ยในสระมีบัวมีมีผักบุ้งด้วยครับเนี่ยผักบุ้งก็มี สระบ้านผมมีมีบัวไปไหว้พระด้วย เวลานี้ก็เป็นหมากก็ขายได้ด้วยกินได้ขายได้
ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่